สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพามาดูเจ้านกเขาชวาเสียงค่ะ อยากแบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนพ้องน้องพี่เนาะ คือเห็นแล้วมีความสุขอะเห็นสัตว์เขาหาอยู่หากินก็ตามประสา ก็จะลงมากินข้าวที่พรหว่านไว้แล้วก็พวกผลไม้บ้างอะไรบ้างเนาะ จริงๆฝูงนี้ก็หลายตัวอยู่นะแต่ตัวอื่นหนีค่ะเหลือเจ้าตัวนี้แหละ ตามท่าจะไปก็ไม่ไปปึ๊บๆแล้วก็ลงมาอีกปึ๊บๆก็ลงมาอีกอะ คิดว่าเขาคงหนีแล้วแหละเขาคงไม่อยู่ให้เราถ่ายแล้วที่ไหนได้ ก็ล่อนถลาลงมาอีก ทีนี้ตรงที่หลังบ้านพรเนาะใกล้ๆกับที่ล้างจานนี่แหละก็ เอาเศษอะไรที่เขาพอจะกินได้ แล้วนกเขานี่ก็กินหมดเลยนะพวกเปลือกแตงโมที่เรากินไม่หมดใช่ไหมก็วางเอาไว้หรือว่า มะพร้าวอ่อนเขาก็กิน กล้วยก็กินขนุนก็กิน ข้าวเม็ดข้าวเนี่ยข้าวที่เราทานเหลือเนี่ยก็ เอากวาดทิ้งเอาไว้ค่ะให้เขากินเขาก็กินแล้วก็กินไม่หมดก็ ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้เนาะ ก็เรียกธรรมชาติ เลี้ยงดูธรรมชาติ ของที่เรากิน ที่เราใช้ไม่ว่าใบไม้พวกผักพวกอะไรเนี่ย ที่เหลือจากที่เราทำอาหาร ก็ เอามา วางไว้ตรงโคนต้นไม้หรือพวกน้ำซาวข้าวน้ำล้างปลาล้างเนื้อทุกอย่างอะ ราดรดไว้กับโคนต้นไม้มันเป็นประโยชน์กับต้นไม้เป็นประโยชน์กับ สัตว์ที่อยู่ใต้ดินไม่ว่าเป็นพวกไส้เดือนเอยอะไรเอยเนี่ย ไหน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 ไปไหนไปไหนไปไหน หายหาย อยู่บ่ ยังอยู่ยังอยู่ยังเห็นอยู่แวบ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  อยู่ไกลนิดนึง รถอีน้องเกะกะจริง ใกล้กว่านี้ก็กลัวเดี๋ยวน้องนกตกใจ เขาระแวงช่วงเนี้ยแมวมั่ง ตัวตะกรวดมั่งเนาะที่มาทำลายเขาก็คอย จ้องจะจับเขาไปกิน บ้านพรนี่สารพัดสัตว์จริงๆมีหมด ไม่ว่านกไม่ว่าตัวตะกรวดไม่ว่าลิง บางทีวันดีคืนดีก็มี หมูป่าหลุดมาจากไหนไม่รู้ ลิงก็มีอะไรก็มี เราไม่ได้เลี้ยงนะแมวก็ไม่ได้เลี้ยงหมาก็ไม่ได้เลี้ยง เข้ามาก็ มีอะไรที่เขาพอกินได้เขาก็กินกินเสร็จเขาก็ไป แต่นกเนี่ยอิ่มแล้วเขาก็ขึ้นไป กู้กู้อยู่บนต้นไม้ ก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหน ออกลูกออกเต้า นี่ถ้าเขาไม่มีการผสมพันธุ์ไม่มีการออกลูกออกหลานคงหมดแหละนกก็กินโดนกินไปทุกวัน แต่ว่ามันก็ยังเหลือเยอะ ธรรมชาติก็คัดสรรมาแล้วอะ ตัวไหนอ่อนแอก็เป็นอาหารให้ ตัวที่ใหญ่กว่าแข็งแรงกว่า เปรียบเสมือนมนุษย์นะ คนไหนมีจิตใจที่เข้มแข็งก็ต่อสู้อยู่บนโลกกว้างนี้ได้ คนไหนอ่อนแอก็แพ้ไป ต้องอยู่ให้เป็นรู้จัก ใช้ อะไรให้มันเกิดประโยชน์เนาะมีสมองก็ใช้นิดนึง อย่าให้อายสัตว์มัน นี่เขาแค่เป็นนกนะก็ยังรู้จัก กลัวรู้จักระแวงภัยเขารู้ว่าคนไหนไว้ใจได้ไว้ใจไม่ได้ อย่างกระพรเนี่ยเขาคุ้นชินเขาก็ไม่กลัว แต่ถ้ามีบุคคลอื่นมาอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย นกก็จะไม่ค่อยกล้าลงมาใกล้ๆเขาก็ คอยห่างเขาเรียกอะไรเว้นระยะห่างนิดนึง ได้ส่องได้ดูเขาแค่นี้ก็สบายใจแล้ว มีเวลาก็ ลงต้นไม้เพิ่มไว้ เพื่อความ สดชื่นได้ใช้ประโยชน์ด้วย ท่านไหนอยากเก็บอะไรกินก็ได้กิน ถ้าไม่กินก็เอาไว้ดูเย็นตาเย็นใจก็ยังดีหรือแบ่งปันเพื่อนบ้าน เอาไปแอบเอาออกมาละ ชอบไปแอบหลังต้นมะยม มะยมของพรก็มีหลายต้น ไว้กินยอดบ้างกินลูกบ้างแล้วแต่ เดี๋ยวพรให้ดูนกไปเรื่อยๆนะคะ